นึ่ง
อ่ะแอนโทเนียวันนี้มา
ค่
อ่ะมา
ร่วม
พรีเซนเตอร์เขาเรียกว่าตัว
ะ
กับ
แรกกับ Oppo
ไม่พรี
เปิดตัวกับ
เนอะ
เซนเตอร์ไหม
ใช่ค่
Oppo
ของปีนี้เลย
ะ
ประเดิมเรียกว่ามงคลมหาฤกษ์เราเลย
มหาลัย
แอนงงแปลว่าอะไร
คนละงง คนละงง อ่ะลูกวันนี้ได้มาร่วมกับ Oppo เป็นไงบ้าง
เออ
ใช่ค่ะ วันนี้ได้มาร่วมงานกับ Oppo นะคะ ได้เป็นหนึ่งในครอบครัวของ Oppo Thailand แล้วนะคะ
มันตึงอ่ะมันตึง
ค่ะ
เป็นเป็นเกียรติมาก
ไม่ได้ขยับตอนนี้ล้มคืนเลย
ๆ เลยที่ เลือกแอนมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
จับไม่ได้
อืม
ก็ไว้ใจในในแอนที่เลือกแอนวันนี้ค่ะ
เออ เสน่ห์ของ Oppo รุ่นนี้เป็นยังไงคะแอนค่ะเท่าที่ลองใช้สัมผัสแล้ว
ได้สัมผัส
สำหรับแอนนะคะ มุมมองของแอนที่ได้มาจากการใช้ Oppo Reno สิบเอ็ด Series ห้าจี นะคะ ได้เอ่อ influence จากสิ่งภายนอกจาก
ค่ะ
natural environment ของเราในเรื่องของดีไซน์นะคะ ได้จากเอ่อ earth fire wind water ในสิ่งธรรมชาติที่อยู่รอบข้างเราเสมอ แล้วใน Portrait Expert นะคะ อย่างเช่นตอนแอนต้องออกงานนู่นนี่แอนต้องถ่ายรูปต้องลงรูปตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่แอนไม่ได้แบบพกกล้องมาตลอดเวลา
อ่า
แอนก็รู้ว่าแอนไว้ใจได้ในเรื่องของกล้องแล้วก็ตรงเอ่อ
ใช่ชนิดนึง
ตอนถ่ายรูป
ฟีเจอร์ต่างๆ เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่เรามั่นใจในตัวเองหรือว่าอยากลงรูปอะไรใด ๆ ใช่ไหมคะ มันต้องมาจากกล้องที่ดีที่เสริมความสวยจากภายในออกมาภายนอก
เอ่ออาเจแอนช่วยขายด้วยค่ะ
เจเจแอนแล้วหนึ่งเจแอนมาแล้วหนึ่ง
เจ๊ แอนช่วยขาย
เจ้าของแบรนด์นั่นคือเจแอนขาย Oppo Reno เจ็ด
เออขาย Oppo
Series หน่อยลูก
เอาเมื่อกี้ที่หนูเพิ่งพูดไปนี่ไม่ได้ขายใช่ไหม
เอาใหม่ขายใหม่ขายใหม่เชิญชวน
เชิญชวนเชิญชวนแฟนๆมามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับ
เชิญชวนแฟน
ค่ะ ค่ะก็อยากเชิญชวนแฟนๆ
Oppo
ทุกคนนะคะ ที่ติดตามแอนแล้วก็ติดตามบิลกินนะคะ แล้วก็ติดตาม Oppo Family ด้วยนะคะ มาอยู่ในครอบครัวของ Oppo ด้วยกันนะคะ เราอยู่ในครอบครัวทีมแอนโทเนียแล้ว แต่มาอยู่ด้วยกันในทีม
ๆอืม
Oppo Thailand ด้วยกันนะคะ มากกว่าแค่เป็นโทรศัพท์ที่ถือพกทุกวัน แต่เป็นเครื่องที่เป็นเพื่อนของเราที่อยู่กับเราเสมอนะคะ
เออ นี
ในเรื่องขอ่งการส่งข้อความเรื่องเน็ตเอ่อ limited เอ่อ limited เอ่อ edition ใช่ไหมคะแล้วก็การดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครเลย
อินเทอร์เน็ตเหรอ อ๋อโอเค อืม
แล้วก็ในการถ่ายรูปที่เราลงรูปลงสวย แล้วก็ไม่ต้องไปพบอะไรแบบใหญ่ ๆ กับเราตลอดเวลานะคะ
เออ
เป็นเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นโทรศัพท์
นี่อ่าขายเก่งมาก
เก่งมากอ่ะเรามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับเดี๋ยวจะย้อน
อ่ะถามถึงดราม่าดราม่าพี่แอน
ดราม่า
อย่าย้อนกลับเรื่องดรา
ว่าละ
เจอเยอะ
ม่าอีกทีนึงแอน
ถึงเวลาละ
มาก รายวันเลย
ค่ะ
อ่ะเรื่อง
ย้อนกลับย้อนกลับไปดราม่าเรื่องเดิม
เรื่องก่อนหน้านี้พี่แมทธิว
เรื่องพี่แมทลูก
ค่ะ
ได้เคลียร์ได้ได้มีการพูดพูดคุยกับพี่แมทธิวเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือยัง
อืม
ไม่มีค่ะ
เออเออ
ไม่มีค่ะ
เราเราเราทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแอนคะ
ก็สำหรับแอนนะคะที่แอนได้ที่ได้บอกแล้วอะค่ะแอนส่วนมากแอนไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของดราม่าอยู่แล้วแอนก็บอกว่าทุกอย่างมันมีเหตุผล
อืม
เพียงแค่เราอาจจะไม่รู้เหตุผลฝั่งเราก็ได้
อืม
แต่ว่า
อืม
แอนไม่ได้คิดอะไรมากในเรื่องนี้เลยแอนทำงานแต่ละวันแอนไม่มีเวลาที่จะมาโฟกัสในเรื่องของดราม่าเล็กๆแบบนี้ค่ะ
เออ
จริงๆทุกคนทุกคนมีมี
เออ
right ที่จะเลือกว่าเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร หรือว่าจะ
อืม
มีมุมมองที่บวกหรือลบเพียงแค่เราจะเลือกฝ่ายไหน
เออ อืมสำหรับตัวแอนเองแอนแอนซีเรียสไหมกับการที่แบบว่าอาจจะไม่เอ่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งเรา
ใช่
ตำแหน่ง
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ แอนเชื่อว่าทุกอย่างเหมือนที่แอนบอกเกิดขึ้นด้วยเหตุผลแล้วแอน
อืม
แอนพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองมากพอที่จะได้สร้างตำแหน่งที่สูงสุดในเวลา
อืม อืม
สามสิบห้า ปีของประเทศไทยนะคะ
เออ
แล้วก็แอนเชื่อว่าเอ่อมันมาจากเรื่องของการเคารพมากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าไม่ไม่เอ่ยตำแหน่งก็ไม่เป็นไรเพราะแอนเชื่อว่าแอนจะเติบโตมากกว่าแค่ตำแหน่งที่แอนได้รับแหละ
เออ อืม
ได้ไปได้ไป
เออ
ค้นหาเหตุผลหรือว่าถามจากผู้จัดงานอะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม
อืม
อืม
ได้ติดตามข่าวบ้างไหมลูก?
ติดตามนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าไปค้นหาเหตุผลหรืออะไรค่ะ
อืม ค่ะ ๆ
เพราะว่ามันมันหามันเกิดขึ้นไปแล้วเราไม่ควรที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาทำให้
ไปแล้วอืม
อ่า
เรากังวล
อ่า
เออ
ดีกว่า
เรา move on ไปข้างหน้าอย่างเดียว
ในส่วนของการออกมาให้สัมภาษณ์ของอืม
ใช่ค่ะเราควรที่จะ move on อะไรเล็ก ๆแบบนี้เราก็
เออ
move on ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ
เอออย่างการที่
อืม มัน
เอ่อ เจ้าของห้างเขาออกมาบอกว่า คือสกริปต์จริง ๆ มีการอะไรอย่างเงี้ย คือเคลียร์แล้วว่ามันไม่ได้มีการห้ามพูด
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย แอนได้เห็นข่าวหรือคลิปนั้นบ้างไหมลูก?
ได้เห็นค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้คิดเยอะเลย
เออ
แต่วันนั้น งานที่ไปที่ไปงานมีโอกาสได้เจอกันไหมครับ
Move on
ได้เจอค่ะ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นแอนแอนรีบเข้างานเพราะว่าแอนเดี๋ยวแอน
อ่า
อืม
ต้องออกบิเอ่อเดินทางบินไป Cambodia อยู่แล้ว ก็ตอนแอนได้ถึงงานพี่แมทธิวก็ต้องไป
อ๋อ เออ
ไปเป็นพิธีกรแล้ว
อืม
อ๋อ
ไม่แล้วมันก็มันก็ยาวมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แอนไปเจอพี่ลีเดีย
ลิเดีย
เนี่ย
อืม
มีคนไปบอกบอกว่าปั่นข่าว
ปั่นข่าว
ใช
ว่าแอ่นไม่ทักไม่
คุยกัน
อันนี้คือ
คุย
false fake news
อ่า
อันนี้คือ
Fake
ค่ะ
fake news
news
ใช่ค่ะ บอกไว้เลยว่าแอนได้ไหว้เอ่อพี่ลิเดียนะคะ
เออ
แอนไม่ได้
เออ
เออ
เป็นเด็กที่ไม่มีมารยาท
ได้
โอ
แอนเกิด้แอนแอนอาจอาจจะมีดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าแอนไม่ได้เอามาเรื่องของ personal เลย
อืม
เพราะว่างานคืองานแล้วก็
เออๆ
personal life คือ personal life
อ่า
เอ่อพี่ลิเดียก็เป็นผู้ใหญ่แอนก็ต้องไหว้พี่เขาแอนได้เจอ
อืม
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่เห็นในเห็นในกล้อง
ค่ะ
เลยคนอาจจะไม่ได้คิดว่าแอนไหว้แต่ว่าจริงๆแอนไหว้แล้วก็สวัสดีด้วย
อะฮะ
โกรธไหมพอเจอ
ใจไหมว่าโกรธ
เอ
fake
ไหม
อ Fake News แรงมาก
news แรงขนาดนี้
เออ
ก็ถ้าถามว่าโกรธไหมไม่ได้โกรธแต่ว่าอยากให้ทุกคนระวังในสิ่งที่เขาพูด แล้วก็สิ่งที่เราใช้โซเชียลโซเชียล
โซเชียล
ต่างๆนะคะ
อื ม
เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นเราไม่ควรที่จะมาสร้างประเด็นเอง เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนที่ตอนพี่แมทธิวไม่ได้เอ่ยชื่อมันมีเหตุผลเบื้องหลังที่เราไม่รู้หรือว่าเราไม่เห็นแต่มันมันไม่ได้แปลว่ามันคือความจริง
อืม อือ ๆ ๆ อืม
อืม
แอนสตรองเออ
แล้ววันนั้นได้คุยกับพี่ลีเดียถึงเรื่องนี้ไหมหรือ
ทักทาย
ทักทายอะไรกันยังไง
ว่าทักทายทั่วไป
ไม่ค่ะ
บ้างไหมลูก?
เพราะว่าเรื่องของแอนแอนเชื่อนะคะว่าเรื่องของพี่แมทธิวกับกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่
อืม
พี่ลีเดีย
ลีเดียเลย เราก็ไม่ควรที่จะต้องมา mix ทุกอย่าง
เออ มาพูดเป็น topic
แอน
ใช่
อืมสำหรับแอนเราเรารับยังไงอะลูกกับ
แอนเอาจริงๆจากเนี้ยจะร่วมงานกับพี่แมทได้ไหมคิดว่าจะมีงาน
แอนยินดีที่จะร่วมงานกับใครก็ได้ค่ะแอนไม่ได้แอนไม่ได้คิดมากงานก็คืองานค่ะ
เออ เออแอนอะไรทำให้เรา strong กับทุกอย่างทั้ง
ดราม่า
ทุกอย่างทุกดรา
เจอ Fake News เจอ
ม่า
drama มาตลอด อะไรอย่างเงี้ยลูก
ที่แอนได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีคนรักแอนเสมอ แล้วก็ได้ได้ทำงานที่แอนชอบทำทำให้แอน push ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันค่ะ ถ้าแอนเอาเวลามาโฟกัสในเรื่องของดราม่าแอนก็จะไม่
เออ อืม
ไม่มีความสุขในชีวิต
สูญเสียเอเนอร์จีด้วย
ใช่
แอนกังวลไหมว่ามันแบบข่าวมันจะเลยเถิดไปโยงคนนั้นคนนี้เข้ามามั่วไปหมด
เออ อืม
ก็ แล้วแต่คนค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
สำหรับแอนนะคะ แอนไม่ไม่ค่อยติดตามเรื่องดราม่าค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นติดตามเรื่องดราม่า
เออ
as well ด้วยค่ะ
<laughs>
คิดเป็นภาษาอังกฤษละอ่าอยากให้ทุกคนเอาแพลตฟอร์มเราไปไปดูอะไรที่
เออ
positive ให้ตัวเองมากกว่า
เออไอคิดว่า จะจบไหมฮะปีนี้ดราม่าเราหรือมันจะมีอีกมาเรื่อย
ดราม่าหรือว่าเราต้องพร้อม
มาพร้อม
ๆหรือเราต้อง
ตลอด
ตลอด
พร้อมตั้งการ์ดตั้งป้อมไว้ตลอด
ตลอดเวลา
จริงๆดราม่ามันเกิดขึ้นด้วยการที่เราไม่เข้าใจกันละกันใช่ไหมคะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนเปิดเปิดใจเปิด
อืม
open mindset มากขึ้นในเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ละวันนะคะ
เออ
เราไม่จริงๆ ไม่อยากให้มีดราม่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีดราม่ากระเทยก็ไม่สนุกเนาะ
เออ กระเทยก็ไม่จอย
อันนี้คือกระเทยเมากัน
เออ มองไปเรื่องใจจอยไป
คือเขาเรียกว่าดราม่า boost energy พี่กระเทย
บูดเอเนจี
อืมค่ะ แต่ขอให้ใช้แพลตฟอร์มเป็นอะไรที่ผลักดันพลังบวก
เออ
เออ
มากกว่านะคะ
ไม่
ไม่
เออ
fake news
fake news
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่เรา fake news มันจะทำให้ชื่อเสียงของของคนอื่นเสียไป แล้วก็เราไม่อยากทำแบบนั้นใส่คนอื่น
เออ
เพราะว่าเราเราทำมาถึงจุดนี้แล้วเราต้อง
อืม
เออ
push กันละกัน
อืม
การเสพข่าวเหรอคะแอนขาอยากจะให้แบบแฟนๆแฟนนางงามแฟนแอนหรือว่าฝั่งไหนก็ตามเนี่ยเขาเสพข่าวยังไงในการวิเคราะห์มีการแยกแยะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมถ้าถ้าเกิดขึ้นกับแอนนะคะ ก็ได้ขอให้ได้ยินจาก ทางแอนหรือว่าทีมแอนเลย
ได้ยินจากปากแอนเอง
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะแบบซับซ้อนกันนิดนึง
อ่าอ่า
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ยินความจริงจากฝ่ายของแอนก็อย่าเพิ่งไปปั่นกัน
อืม
อ่าฮะ
เออเออ
อ่ะอีกเรื่องดีกว่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่
เรื่อง
เวที เอ็ม
า
ใหญ่
ยู ของเรามีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นยังไงคะแอน
ค่ะ ค่ะ
ได้ได้
พอจะทราบ
เออ
ข่าวได้ข่าวมายังไง
ข่าวไหม
เอ็มยู
บ้างทางแอนนะคะ
จริงๆแอน
แอนแอนมี <laughs> แอนมีว่ายังไงบ้าง
อ่ะแอนรู้อะไร
แอนแอน
คะ
มา
นี่ว่ายังไงบ้าง
แอนรู้อะไรมา
จริงๆแอนยังไม่ได้ติดตามข่าวนี้
เออ
เอ
เลย เพราะว่าแอนมางาน
อ
Oppo
อ่
จริงเหรอ
ค่ะ
า
ใช่ค่ะ วันนี้แอนมาที่งานเปิดตัว Oppo Reno สิบเอ็ด Series ห้า
โอ้ยแต่ข่าวมา
แอน
จี นะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนะลูก
ใช่แต่เรายังไม่ได้ยิน
เตรียมตัวมางาน
เรายังไม่
Oppo นานไปลูก
ใช่แต่ว่าเรายังไม่ได้ยินข่าวที่ออก
อ่าอ่า
เออ
มาอันนี้คือ
อ่าอ่า
เออ
ข่าวที่เราประเด็นไปเองใช่ไหม
เออ
อ่ะ
คะเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
เออเออ
แอนได้ยิน
แต่ว่า
เอาเอางี้ตอนตอนที่แอนตอน
อะไรมาบ้าง
เห็นข่าว
ที่แอนเห็นข่าวแอนตกใจไหมหรือว่าเราเฉยๆเราโอเคทราบเรื่อง
เออ
เฉยๆทราบเรื่องค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับแอน
อ่า เออเออเออ
โดยตรง
ยกเว้นที่แอนเป็น Miss Universe Thailand ใช่ไหมคะ
อืมอืม
แอนก็สนับสนุนทุกอย่างที่
เออ
Miss Universe ทำเขาก็เป็น
เออ
เออ
แพลตฟอร์มที่ empower แล้วก็ inspire ผู้หญิงทั่วโลกค่ะแล้วก็หวังว่าเอิ่มคนที่เป็นเจ้าของใหม่หรือว่าจะเป็นที่จะ
เออ อืมอืม
มีส่วนร่วมในองค์กรจะ continue ให้นี่เป็นแพลตฟอร์มที่ดีขึ้นทุกวัน
เออ
ณณตอนนี้แอนเหมือนเป็นแหล่งข่าวที่ใกล้เคียงที่สุดที่เราสามารถ
ไม่ไม่ได้มีผลอืม เออ
หาได้
พูดคุยได้
แหล่งข่าวใกล้ชิด
แอนไปรู้อะไรมาบ้างลูก
แอนไม่รู้อะไรเลยค่ะ
แอนได้เข้าร่วมประชุมกับเขาไหมฮะ
บางครั้งค่ะ บางครั้งก็จะซูมบ้างค่ะไม่
เออ
โอ้
ค่ะ
คอยตาม
มาค่ะถ้าแอนรู้อะไรเดี๋ยวแอนค่อยมาบอกนะคะแต่ว่าตอนนี้ยัง
เออ
เออ
ไม่รู้อะไรค่ะ
แอนแล้วมันกระทบไหมพอถ้าสมมุติว่ามีการ
เออ
มีการ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
เจ้าของหรืออะไรเงี้ยมันจะกระทบกับการทำหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่เราใน
มันจะกระทบอะไรกับเราปะ
part นี้ไหมลูก
สำหรับแอนไม่ไม่ค่ะเพราะว่าแอนไม่มีสัญญากับ Miss Universe
ค่ะ
อ่า
โดยตรงใช่ค่ะแอนแค่เป็นรองอันดับหนึ่ง
อ๋อก็ไม่ต้องเซ็นใช่ไหมเออเออ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วในฐานะที่เราเป็นนางงาม Miss Universe
ค่ะ
เรามีความเห็นมุมมองยังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้ามันเกิดขึ้น
เอางี้ดีกว่าในฐานะที่เราเข้าไปเฉียดมงที่สุดแล้ว
อืม
แล้วพี่กระเทยลุ้นกันมากแล้วคราวนี้พอมันไปอยู่ในมือของแม็กแม็กฝั่งเม็กซิโกแล้วกันลาตินอะไรเงี้ยเขา
อืม
ค่ะ
ก็เลยกลัวกลัวใจกัน
เออ
ว่าหลังจากนี้จะส่งนางงามไปแบบไหนดีอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆแอนเชื่อว่าถ้าเรามีผู้บริหารในองค์กรที่ดีเขาจะที่เหมาะสมกับองค์กรมากที่สุด
อืม
เขาจะเลือกคนที่เป็น
เออ
empowering inspirational woman อยู่แล้วแล้วก็ถ้าแอนได้เลือกคนที่จะส่งไปแอนแอนเชื่อว่าทาง
เออ
Miss Universe Thailand จะเลือกคนที่เหมาะสมมากที่สุดในเวลานั้น
แสดงว่าแอนเชื่อว่าต่อให้จะเปลี่ยนกี่
เออ
กี่เจ้าของ
เจ้าของก็ไม่ไม่กระทบกับมงสาม
เออ
ไม่ค่ะหวังว่า
เออ
หวังว่า
<laughs> แอนก็ได้แต่หวังเหมือนกัน
แล้วแอน แอนก็หวังว่าเหมือน
แอน
ใช
กัน
แอนแต่พี่ก่ระเทยเขาก็แบบคอมเมนต์กันว่าถ้าจากนี้ถ้าแบบเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ก็คงคนไทยก็แบบว่าก็คง
ไทยแลนด์จะมงยากอะไร
ลุ้นมงยาก
เอ
อย่างเงี้ย
แล้วมันจะแบบขนาดนั้น
อ
เราก็ไม่รู้เนอะเราไม่รู้ว่าอะไรจะ
ไหม
อืม
เกิดขึ้นได้แต่ว่าแอนขอให้คนที่ได้มาเป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการแข่งขัน
อืม
เออ
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อคนไทยอยู่แล้ว
อืม
บอกกับเธอให้ก็ใจเย็นๆเนาะ
เขาอืม
พี่กระไทยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา
พี่กระเทย
มาตีกันนะคะ
เออ
ค่ะก็
อืม
เชื่อว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผล
อืม
เออเขาประกาศเมื่อไหร่ครับเขาจะประกาศเมื่อไหร่
ประกาศอะไรคะ
เอาอีกแล้วเอา
จะประกาศข่าว
ประกาศ announce
อีกแล้ว
ประกาศข่าว
เมื่อไหร่คะข่าวนี้
อ่า
ใหญ่เมื่อข่าวใหญ่เมื่อไหร่ครับ
ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่ official
ยังไม่รู้ค่ะ
เออ
เออ
ยังไม่รู้
เออ
เราแถลงคือ
คือคืนนี้เหรอคะคืนนี้ค่ะ
เออ
เออ
เหรอ
เที่ยงเที่ยงคืนด้วยค่ะ
เออ
เที่ยงคืน
เออ
ดูดู
ค่ะ
แอนทราบเรื่องแอน
เออ
ดูนะ
ไม่ตกใจเหรอไม่ตกใจ
ถ้าถามว่าตกใจไหมคะก็ตกใจอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งได้เอ่อ
อืม
เจ้าของใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าแอนเชื่อว่าทุกเพราะ Miss Universe เป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนติดตามมันมากับ passion มันมากับความรักความรักจริงๆ
เออ
อืม
แล้วก็หวังว่าคนต่อไปจะ
อืม
carry passion อันนี้ต่อไปให้ผู้หญิงทุกคนได้มาร่วมงานแล้วก็มาร่วมมือมาเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่
แอนในระยะเวลาที่เหลือที่แอนยังเป็นรองอันดับหนึ่งอยู่กับการทำงานต่อไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมฮะกังวลถึงเรื่องนี้บ้างไหมฮะเพราะว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนผู้ถือหุ้นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าแอนไม่ได้แอนไม่ได้เซ็นสัญญากับ Miss Universe
อืมอืม
หลังจากที่แอนได้รับตำแหน่งแล้วแอนเป็น
อ่าฮะ
Miss Universe Thailand มีมีสัญญากับ
อ๋อ
Miss Universe Thailand
แต่ว่าไทยแลนด์เท่านั้น
ใช่
แล้วแอนได้เจอแม่แอนบ้างไหมฮะ
ยัง
ได้คุยกับแม่แอนไหม
ยังเลย
ยัง
เออแล้วเราทราบเรื่องจากไหนอ่ะ
จากข่าว
เชื่อโซเชียลโซเชียล
<laughs>
โอเค
ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ